ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนการ แหย่สายนะครับ อันนี้ ปลายสายนะครับ ก็ใช้ผ้าเทปพันนะครับ พันให้เขานิ่มๆสักหน่อย แล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะมี อันนี้นะครับ อันนี้เป็น น้ำมันพายนะครับ ทำให้สาวรักสาวหลง อันนี้ ราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวนะครับ เปิดฝาก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหกซะก่อนละ ยิ่งแพงอยู่ นี่นะครับ เอา อ่ะ เดี๋ยว จะมองไม่เห็น ก็ เดี๋ยวนะ จับไงเนี่ย อ่า นี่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 นะครับ นี่นะครับ เอาใส่ไปในขวดนะครับ อ่า แต่ได้แล้วก็ จะปิดฝาก่อน หายากนะครับ ดี ใช้อย่างประหยัด เอา เก็บใส่กระเป๋าก่อน นะครับ อันนี้เราก็ มาเข้าในรูท่อนะครับ ที่เราเดินสายไว้ อ่า นะครับ นี่เราก็แหย่เข้าไป งานถนัดนะ แหย่สายร้อยท่อนะครับ อันนี้ท่อที่เราเดินไว้นะครับ <coughs> ดัด เข้าหมดแล้ว อ่า ไม่มีการแกะนะครับ ดันสายอย่างเดียว นะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สายโผล่ออกแล้ว นี่ครับ การเดินท่อ ร้อยสาย connector นะครับ เดี๋ยวไปดูช่างคูณก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ สายดันออกมาแล้ว นี่ระยะทาง นี่ช่างคุณกำลังยิงก้ามปู อันนี้เดินไปกล้องรอบนอกนะครับ เราจะเดินไปตรงนู้นที่จอดรถ นี่ครับ ดูสว่านที่ใช้ ตัวนี้ตัวใหญ่